อ่ะตอนนี้ช่างแมวก็ ไอใช้แปรงนะครับล้างน้ำเปล่าล้างอีกทีนะครับ ขัดให้เกลี้ยงเกลาแล้วนะครับแล้วก็ เป่านะครับ เป่าด้วยโบโบนะให้แห้งนะครับ บางทีคราบเหล็กคราบสนิมต่างๆนะครับมันเกาะข้างๆเป่านะครับ โอเคครับ อ่ะเมื่อเสร็จแล้วช่างแมวก็จะวัดด้วย ตั้ง คูณ เอ็กซ์ สิบ อีกทีนะครับวัดรั่วนะครับ
อ่ะดู
อ่าวัดขาไหนก็ได้นะครับเนี่ย โอเคนะครับอ่าตอนนี้วัดแล้วนะครับ ขาใดขาหนึ่งก็ได้แล้วครับต่อกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่าไม่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้ใช้ได้นะครับ โอเค
เหตุเกิดจากน้ำท่วม
ใช่ครับ
ปีห้าห้า
ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวช่างแมวจะวัด ตัว
อืม
แสดงว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาโดนเด้อ
พีทีซีหรือ Relay Start นะครับ
อืม
ด้านในจะฝัง พี ที ซี ไว้นะครับ
อืม
ตัว Start ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ โอห์มนะครับ
ยี่สิบ
โอเค ก็จะต้องใส่ overload เข้าไปก่อนนะครับ
อืม
โอเคสี่
overload นี่มันทำหน้าที่อะไรเนี่ย
ตัดกระแสเกินนะครับ สตาร์ทเกิน กินกระแสไฟเกินครับ
อ๋อ อ๋อควบคุมกระแสไฟนะ
ครับ กัน คอมเพรสเซอร์
อืม
กินกระแสเกิน หรือช็อตอะไรต่างๆครับ
อ๋ออันนี้มันช่วยหน่วงกระแสไฟให้ด้วยรักษาคอมพิวเตอร์ป่ะ รักษาคอมใช่ไหม
ตัวไหนครับ อ่า รักษาไฟ เออ รักษาคอมเพรสเซอร์ครับ
อ๋อเหรอ
มันช็อตมันอะไรมันก็จะตัดไปก่อน
ปกติปกติตู้เย็นทั่วไปมีไหม
มีทุกตู้อยู่แล้วครับ
อ๋อมีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อเราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์หน่วงหน่วงหน่วงกระแสไฟ
อ๋อ หน่วง ไม่ใช่หน่วงครับ ตัวนี้แค่ป้องกันแค่ตัว
อ๋อ
ตัวคอมได้สตาร์ทเกิน
อ๋อสตาร์ทเกิน
อ่าอย่างปกติเขาว่าสตาร์ทรุ่นนี้ ให้กินกระแสอยู่ที่ ห้า แอมป์
อ๋อ
อ่า ถ้า ถ้า ถ้าสตาร์ทที่ ห้า แอมป์มันไม่ตัด แต่ถ้าเกิน
อืม
ห้า เขาตัดทันทีครับหรือว่า
ตัดเลยอ๋อหมด โอเค
กินเกินกว่านั้นมันจะตัดทันทีครับ
อ๋อกินเกินตัดเลยนะอืม
ครับตัดแล้วก็ตัวเมื่อตัวเขาเย็นเขาตัวเขาเย็นลงเขาก็จะต่อใหม่
อ๋อต่อใหม่นะ
มันก็จะกลายเป็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ครับ
อ๋อมีเสียงดังอยู่นะ
ใช่
เออ
โอเค อ่ะคลิปแอมเนี่ย นะครับช่างเมย์ก็ ใส่ขาเข้าไปแล้วนะครับ เหลือง ก็จับ สีดำนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ
เจ็บครับ
เสียบอะไรครับพี่ โอเคครับ ตัวนี้สตาร์ทที่ ห้า แอมป์นะครับ
ห้าแอมป์รอด
ห้าแอมป์กว่าๆกระแส
กว่า
running อยู่ที่ หนึ่งจุด สี่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
ใช้ได้แล้วพี่
อืม
รอดรอดเนี่ยตัวเสียที่แท้จริงพี่
รอดแล้วใช่ไหม
ครับรอดแล้วพี่
อืม
อ่ะนะฮะตอนนี้ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสองจุดสาม นะครับ
อืม
ช่างเมฆมาตรงนี้ มันจะมีเพจแอมอยู่วะ เพจไม่มีมั้งตัวนี้ ไม่มีเพจกระแส เพจกระแสไม่มีให้ฮะ
อืม
โอเค
ตู้ปิดเหรอ
ตอนนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างก็เริ่มร้อนนะครับเนี่ย สังเกตต้องมือจับดู
อืม
เพจง่ายๆฮะ
ที่ที่มือมา
อ๋อนี่ไงอ่าเพจอยู่นี่ครับ นี่ครับเพจ
เพจ
กำลังสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ไม่มีบอกนะครับยี่น่าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ
อืม
ก็ หารด้วยสองร้อยยี่สิบดูครับก็จะเป็นแอมป์นะครับ
อ๋อเอามาเป็นแอมหารด้วยสองร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ
เอาร้อยยี่สิบหารด้วย
อ่าใช่หนึ่งร้อยยี่สิบครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ เดี๋ยวนะ
หารด้วยสองร้อยยี่สิบวัตต์
ครับใช่
อ๋อยออกมาเป็นแอมเลยเหรอ
ใช่ครับอ่ะยังไงก็ทำนี้
อ๋อโอเค
ก็ ท่านนะ ร้อย ร้อยยี่สิบวัตต์หารด้วย
วัตต์
สองร้อยยี่สิบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผิดหรือเปล่าทำเป็น ศูนย์จุดห้า เอง
เออใช่หรือสองร้อยยี่สิบตั้งหารด้วย
หรือสองร้อยยี่สิบตั้ง
วัดห่านวน
หาร ด้วยโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบ
ออกไหม
อืมก็ ตกหนึ่งแล้วนะครับ
หนึ่งแอม
ทำไมเพจไม่ตรง
ไม่ตรงเหรอ
ไม่ตรงกับเพจ
อืม
อ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ น่าอยู่มานี้ครับเนี่ย ไม่ค่อยตรงนะครับเพจกับไอ้นี่ หาแล้วไม่ลงตัว ก็จับดูนี่ครับก็มี พอหายนะครับร้อนนะครับ จะร้อนพี่ พอคำนวณจากไอ้เพจแล้วมันรู้สึกว่า
มันต้องตกประมาณเท่าไหร่ล่ะ
อ๋ออ๋อละลายน้ำแข็งอ๋อนี่ถูกถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ร้อยยี่สิบวัตต์ ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัว
ไม่ลง ไอ้นี่มันประหยัดกว่าที่หารไง
อ๋อนี่ประหยัดกว่าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมันควรจะออกมาเท่าไหร่ประมาณ
ก็น่าจะประมาณหนึ่ง
หนึ่งแอมป์
ใช่เมื่อกี้มันขึ้นหนึ่งแอมป์หน่อยๆครับ
เหรอ
นี่มัน
อ๋อ
น้อยกว่า
ถ้ามันถ้ามันแอมป์มันน้อยกว่าแต่ว่าประหยัดไฟเหรอ
ครับก็ส่วนมากก็เท่านี้พี่ส่วนมาก
เท่านี้นะ
ตู้เย็นส่วนมากก็ประมาณนี้แหละ
อืม ประมาณนี้นะ
ประมาณ ศูนย์จุดแปด นี่แหละ
อืม
ศูนย์จุดแปดศูนย์ ขาล็อกไง
อ๋อไม่ไม่ถึงแอมป์นะ
ไม่ถึงแอมป์ครับประหยัดไฟอยู่แล้ว
ประหยัดอยู่แล้วนะใช่ใช่ตู้เย็น เนี่ยแต่แอร์มันกินไฟเนาะ
อ้าวมันแน่อยู่แล้วพี่
<laughs> ความเย็นอะนะ
มัน มัน
มันเย็น
พี่ต้องดูว่ามันกี่วัตต์ไงบางเครื่องก็
ห้องมันใหญ่นะ
สามพันห้าร้อย วัตต์เงี้ยโอ้โหหารด้วยสองร้อยยี่สิบก็ไปพี่
เออ เสร็จเลย
เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่พี่
ใช่เป็นสิบเอ็ดแอมป์กว่า
ครับ
โอ้มันมันฮ้อนไล่มันพองครับ
อืมละลายเลยแล้วไม่ใช่พองแล้วละลายเลยละ
ละลายเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวท่าไหนวะ อ๋อออกด้านข้างเนี่ย ฝามันไม่ใช่ของมัน ยังไงวะ แป๊บนึง
อันพองเราไว้ถึง อันพองไว้ถึงว่างนั้นโหโทษนะนี่นะ
อืม จำได้ อ๋อต้องเอียงๆมั้ง
อืม เดี๋ยวมีคลิป
มันเล็กๆ กิบล็อกไปไหนแล้วช่างเมย์
นั่งเต็งมันบ่
โอ้ โอ้คลิปล็อกไปไหน อ้าวงานเข้าแล้วช่างเรา
อยู่นี่ละมันสิไปใช้
เก็บผ้าไว้ก่อนได้ไหม เมื่อกี้ลมเราเป่าแรงครับ
เนาะ
มันก็
<laughs> ดีดอกนะ
มันไปหลบ หลบอยู่ด้านข้าง
อืม
เกาะขาล็อกนะครับ โอเค เสียบปลั๊กดูอีกทีนะครับ
คอมฟิกชื่อ
ตัวนี้ timer อยู่นี่นะครับ
timer ใช่ไหม
อ่า timer อยู่ตรงนี้อ่ะเม็ดเม็ดตรงตรงนี้อันนี้ โอเค เสียบปลั๊กดูอีกทีนะครับ โอเค ดีสั่น เสียงนะครับ
ใส่น้ำทิ้งนะ
อ๋อไม่ไม่ต้องก็ได้ครับ มันจะได้ช่วยละลายนะ
อ๋อเหรอ
นี่ครับ ตัวช่วยตัวช่วย
อืม ระบายความร้อนเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ช่วยระบายความร้อน
โอ้ไม่น่าเชื่อน้ำจะเยอะขนาดนี้
อ๋อละลายทีก็เยอะอยู่แล้วครับ
เออ
น้ำแข็งเต็มตู้
ผมผมปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะตีสี่อ่ะ
ครับ
เผื่อให้ช่างช่างแมวทำได้สะดวก
น้ำแข็งเต็มตู้พี่ แค่นี้กันอย่างอื่นครับประกอบเดี๋ยวมันหมดเวลาเยอะอ่ะใช่ไหมมามาด้านหน้า โอเค อ่ะ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น TOSHIBA นะครับ ถ่ายมาตรงทางนี้ได้ไหมก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการที่จะตรวจเช็คซ่อมให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ